ไปแบ่งกัน
ให้อาจารย์ไปสี่ห้ากล่อง แต่อาจารย์จะถึงมืออาจารย์แค่กล่องเดียว
อ้าว
มีสุวรรณมีสุวรรณ
อืม
พี่เบิร์ดมีสุวรรณ
จำลูกไก่ชนช่วงช่วงกับมัน
ของ อืม
ฮะ
เดียดเดียด
เวลาแบบนี้
เดียดเออเอาถุงเดียวพอแล้วถุง
น้อยเดียวน้อยเดียวพ่อ อืมมึงในกล้วยพี่น้องพี่น้อง
เบิดทันละ
ใบมะกรูดเหรอครับ
นี่ดิ
อุ้ยพี่น้องเอ้ยสุดตัวนั้นน่ะอีสานบ้านเฮาอีสานบ้านเฮาไปเลย
ต้มได้เลย
อร่อยว่ะ
อืมนี่แหละพระเอกผมไม่กินข้าวโอ้ลาบก้อยลาบก้อยกินอยากซื้อมาสามโลพี่น้องโอ้
ใช่
โอ้ยเนื้อต้มลงไปโอ้ยมีอย่างพร้อมเอาอย่างขึ้นมาเนี่ย
ยางบ่ผิดลงไปบ่
ใส่ปันไดเด้อเนี่ยมันเป็นขี้เพี้ยไหมเหม็นไหม
โมเมนต์ตัวนี้บ่แม่น
เหม็นอยู่เด้อคือยังคนขี่ใส่นี่แหละเอาใส่ดอกนะ
บ่ใส่มันสิหอมบ่ต้ม
พ่อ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 
โอ้ยมัน
โอ้ซอยเนื้อดีมากเลยครับพี่น้องเป็นน้ำงาม
บาง
โอ้โห
คนมักซอยปานนี้เมียยังสิทิ่มอยู่เนาะลูกพี่เนาะ
กินตัวเขาจะเจอของฝรั่งเนาะ <laughs> ของฝรั่งยัดเข้าดังโบโบเนาะมันแปะแปะโอ้ว่าน้ำตาจะไหล
โอ้ ยโอ้ถ้าข่อยน่ะเจ้าน่ะก็บางทีกูว่ามันกันนะพ่อก็รู้
คือฝรั่งควงเงี้ยเขาเดียกเอาเดียกเอาเนาะ
เคยสิบอกมันบ่ให้เจ้ายืมเงินเจ้าบอกให้มัน
เรียก โอ้ยกูกูเนี่ย
หาได้แล้ว
โอ้ย
ลองตัวเปียกๆเนี่ยลองเลยลอง
มึงในพี่น้องเอ้ยเบิ่งกูซอยนี่ซอยปานนี้เขาก็อยากได้ผัวฝรั่งนี่ <laughs> ผัวเงี้ยเขาแดกเอาแดกเอาเนี่ยฝรั่ง
เฮ้ยแต่ไหนบอกให้ผมว่าใจมันหลาย
เพื่อน
ตับย่อนนะลูกพี่
มันเป็นหนัง
ผู้เฒ่ามักเพิ่นว่า
พูดออกมา
แม่นซอยจุผู้เฒ่ามากมักตับย่อน
อื ม
อื้อมาเบิดก่อนเลย
ตับหย่อนเขาเรียกว่าตับ เอาลองปาดมั้งนี่นายห้อย
ซอยบางบาง
อืมถือว่าสดอยู่ได้เพราะว่า
นี่
ถ้าปาดปุ๊บเนื้อไม่แตกนี่แสดงว่าสด
แม่นตับยังสดอยู่ครับ
อืมคันคันว่าปาดแตกคู่นี่อยู่ในน้ำมือนี่แม่นรวด
ย่วยไปโลดนี่บ่สดได้ตับจังซั่นเลย
อืมส่วนเฮ็ดหยังดีเนาะซอยดีเนาะ
คนมักซอย
ซอยกระรังแล้วเขาจะได้ความฝรั่งเนาะเขาฝรั่งเขาต่ำหมดตึกตึก <laughs> กากโซนามีแล้วมึง คนล่างปากเขาตะอวนมาแล้ว
ครับ
อืมแน่นอน
เนี่ย
กูสั่งเขา
ครับเดี๋ยวยุ่งกันอีกสองเดือนอยู่
สิได้ สิได้กินลาบ
ครับลาบครับลาบ
แซ่บบ่น้อมื้อนี้
แซ่บครับ
ให้บอกความเก่าบ่ล่ะ
โอ้ย โอ้ย
เอาบ่เบานะพ่อดอกจะกินข้าวบ่ลง
ผมขอวันฉลองละอ่าหางมีลำด้วยเด้อ
อืม
บุญกุศลใดที่สร้างมา
เออ
มันมาหาบ่ได้เลยครับแบบเนี่ย
เป็นยังอะ
บ่เคยลืมผีลืมน้องบ่เคยลืมญาติเพื่อนฝูงเนี่ยถือว่า
ปวด
จัดเต็ม
โอ้ย
บ่แม่นบอกให้เอาแต่ข่าตะไคร้
ความเก่าความหลังก็บ่อยากบอกตะวุฒเอ้ย
บอกว่าได้เลยเพราะฉะนั้นลงไปจากร้านจะบอกผมก็หลักไปเพราะอยากแล้วลาบเนื้อเนี่ยเขาต้มกูก็มี
โอ้ย คนบ่มีค่าอีหลีเนาะปวดคนมีค่าได้ข่อยอยู่ซั่นเอาเอาอันเมียได้ผัวฝรั่งก็สิญาได้บวชอยู่พี่น้องเอ้ยเป็นหนังมามข่อยอมแล้วบัดนี้อุ้ยสองสั่นเลยจานเลยพี่น้องเอ้ยปวด
เฮ็ดไปเพื่อให้รู้จักบ่หลอง
มาเด้อพี่น้องเด้อปวดแล้ว ครับเกี่ยวเห็ดเจียวเห็ดเจียวสามส่วนพอเอาถ้วยนี่เสียบกดพี่น้อง
เบิดหั้นละ
ใบมะกรูดแล้วครับ
นี่ดิ
ใส่มาใส่เลย
จังว่าบอกให้ใส่เบิดนี่แล้วครับ
สวยงามเฮ้ยบ่หลายพดพอแล้ว
บ่หลอง
มันน้อย
พี่น้องเอ้ยเจียวก็มาแล้วเดี๋ยวแต่เนื้อได้อบัด
ผมก่อน
อืมเนื้อฉ่ำๆ
มันต้องสองตอนเลยเด้
อ้ามันจะแซ่บหรือเปล่าเนี่ยคือแดงนะเหมือนหลอง
อืมถ้าผมจวดแล้ว
มามาพ่อ
แม่แก้ว
ลอง
อืมโอ้สั่ง
อืมมันครับ
อาจจะแก้วเนี่ยแก้วพันคมมาได้บ่
บ่เอา
อืมก็อะไรดอกอ่ะ
อืมไปกดใส่ไป
พี่น้องเอ้ยสุดตัวนั้นน่ะอีสานบ้านเฮา
พี่น้องเอ้ย
อีสานบ้านเฮา อีสานบ้านเฮาเสียบเสียบ
แต่มัน หันหลังแทงไม่เข้าสองวันก็กินได้ครับผมวันนี้ มันฉลองจู
โว้ย
เอาอาจารย์ไปตับย้อนบัน
อ่าขอบคุณนี่เดี๋ยวน่าจะแซ่บมันเขาให้กินเนาะ
ไม่อยากให้กินเอาที่น้ำพุทธบ่เสีย
ให้มันดีหลายเป็นทำงามก็ได้
เอาอาจารย์ ไปตับย้อนมันบ่เป็น
เอาครับวันนี้มา มาเด้อครับเด้อ
กูสั่งเอาไปตับย้อน
โอ้ยไปเลย
อื ม
ตับนะ
ไปตับย้อนเนี่ยหมองมันแซ่บแล้วนะ
กินว่าเป็น
ว้าดู
แซ่บบ่
อืมอืม
อันนี้มันนี่ครับขอโทษครับโอ้ยตัวที่เก้าครับลองลองทุกบาทนะ
ใช่ครับ
อืม
อืม
นี่
อืมแซ่บมั่วแซ่บ
ใส่ลงไปเลย แต่ไม่ทราบ
ผักใส่ต้มก็ไม่ค่อยหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ
แม่นบ่โอ้หลายก็ยังว่ามันหลายจังมัน
ใส่เลยอาจารย์ยกวัดแล้วนะ
ก็รู้อยู่ว่ามันยุบเนาะพ่อปะล่ะซื้อซื้อซื้ออีกเนาะไอ้วมไปซื้อได้ป่ะ
ซื้อที่ไหนพี่
มึงไปซื้อโรงพยาบาลหรือว่าปั๊มน้ำมันก็ได้นะ มันจะมีขายอยู่ โอ้ยซื้ออยู่ใส่บริษัทโอมก็ได้
ไปซื้อท่าเรือเกาะลันตา
แล้วมึงก็กลับบ้านเลยไม่ต้องมาเลยนี่ไอ้มันจะมีตรงร้านยายน่ะเปิดบังสุสิได้มุมกล่องนี่ละผู้เฒ่าบ้านเจ้าเป็นผู้เฒ่าบ้านข่อยวะนี่แหละพี่น้องเอ้ย
มันต้องยิ้มไปเรื่อยได้หรอ
บ่นี่คือ
ยิ้มไปย่ายขาดจบของผม
ถ่ายลงคลิปคลิปหนังคลิปเลี้ยวบ่อาจารย์
ยิ้มเรียวครับใกล้สิหมดเวลาแล้วครับ ต้องเลงเนี่ย
ใช่เขานั่งกินจู้กันอยู่เนี่ย
ไปอาบน้ำครับไปอาบน้ำครับ
วันนี้วันอะไร
วันนี้วันพุธ
เอามันพูดเป็นหนังมาเนี่ย
วันหวยออก
แซ่บเพราะว่า
แบบครับ
โดนโดนกินกันแซ่บเนาะ
ครับ
คือว่ากินน้ำทองพุ่นกับวัชรพลเนี่ย
บ่ได้กินครับพวกเขาบ่มากินสักเทียเขาบ่มีเงินซื้อให้กินสักเทีย
ลูกฟ้าใสล่ะ
ลูกมาใส่กับบ่ได้ดินครับ
เออไปอีกมวยเจ้า
นี่ลูกวันฉลองผู้เดียวล่ะครับได้กิน
เออย้ำย้ำข่อยขวาเตะเป้าเจ้าคือบ่ข่อยเตะ
ไปว่าบ่ได้เตะจักเทียคือให้เตะทุกเหมือนทุกเทียอยู่เป็นบ้า
มีแต่พญเด็ดดวงตัวอันมีแต่พญอนุรักษ์ตัวมาหลองมาเตะอืมแต่มันเล่าดีครับ
มาแม่นดอกมาแม่นดอกมาแม่นดอก
อันหนามาดูพญพุ่นเอ้ย
อืม
อาจารย์ไม่สู้บ่ครับ
เทศมาครูเทศมาเนี่ย
ท่านได้กินคือเขากินมันลอยมา
รู้ได้ไหมไม่อยากให้เรามาได้ไอ้เทียนน่ะนี่โอ
โอ้
้ย
โอ้
คลิปนึงแล้วผมจะเรียนแล้วเรื่องมาแล้ว
ไปเด้อมาแรกไปเด้อ
เออ ซอยจุมาแล้วครับ กินเป็นได้ตะวันฉายผมพระเอกอ่ะเอาสักหน่อยครับสักคำด้วยบาทนะพี่น้อง
อันไหนเล็กๆหน่อย
นี่เนื้อเขาจะกินอยู่ตะวันฉายก็กินได้พี่น้อง
วับ
อร่อยว่ะ
หืม
อร่อย
ผมอำลำมีรสชาติหวานๆเนาะ
ยังไม่เขียวเลย
อืมแซ่บมันแล้วสงสัยจะได้แฟนคนอีสานอีกมั้งนี่
เออไม่แน่
มันเหนียวนะ เออพอแล้วเอาจานเอาขึ้นเลยเอาขึ้นเลยเอาตั้งนี่เอาลงช่องนี้เออนี่แหละ
อื้อหือแม่งสักมาวะ
ผมอำนำมึงไงวะ
อำลำอำลำ
มันมันสักมาแน่นอนเลย
มันเหนียว
เหนียว
มันเหนียว
อร่อยไหมได้
สักมา
อร่อยนะ แต่มันนิ่มมันนิ่มมันก็ได้อยู่
มันสัก ไม่มันสักอะไรห้าห้าห้าแถวหรืออะไร
อื้อหือ
สับว่าอุ่นแต่ก็เหนียว
แต่อร่อย อันนิ่มมากก็ไม่ดีอื้อหืออร่อยปะ
อร่อยไหมกัน
อร่อย
สักศัตรูมันสักไม่สัก
ก้อยสุกหรือเปล่าอะไรนะ
มีเหล้าขาวอะ
โอ้โห
ตะโบกเนาะอืม
เดี๋ยวติดต่อวัชรพลก่อน
อืม
ร้านร้านไหนเปิดตอนนี้ อร่อยแกกินยาดองเลย
กัน
หอมครับ
เปื่อยไปเนาะเนาะ
เกลือครับ
เปื่อยไป
บ่มันเปื่อยแล้วมันก็ต้ม
เกลือกับแซ่บคือว่า
มันนานหน่อยมันเป็นนาน
ก้อยนะครับก้อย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 มาก้อยนะครับใส่ไปพริกป่น
ไม่ไหวง่วงนอน
เผ็ดเผ็ดข้าวคั่วนี่ครับหอมผักซี่ใส่ลงไปใบมะกรูดใส่ลงไปเบิ้งไก่ครับตากล้องโอ้ย
ภาษาอีกมันมีหลายผักเลยลูกพี่
โอ้ย
ผักกันอื่นอยู่ทั้งใต้แม่ลูกพี่หยิบบ่น่ะถืออยู่ทั้งหันน่ะ
อยู่ซื่อๆในเถอะเว้ยคือเว้าดูแต่ว่าคือเว้าน้ำเตี่ย
เอามันอยากอยากเห็นผมเดียวเลยอยากมาถือ้ใจมาถือใจอยากเลยเฮ้ยยังนี่มาดิ
โอ ย เบิ่นเด้อ
เฮ้ยยังนี่
ๆเย็นใจเย็นพอพอโอ้ยปอบเลย
พอแล้ว
เอ๊ะสุดรถบ่
โมแมนอาจารย์โมแมน
มันมันโอ๊กโอ๊กโอ๊ก
มันแม่นบ่ล่ะลูก
ของแซ่บเพิ่นพี่สูตรเพิ่นตัว
โอ๊ก สุดพิสุดพิสุดดูสิ
สูตรเพิ่น
หลวงพ่อเหลือบ่เนาะผมมันเนี่ย
เดี๋ยวรอข้าวเหนียว
มันยังไง
โอ้ยบัด
ดีเบิดแล้ว
เอา
อยู่ห้องเขามีอยู่
โอ้ยบ่เด้อ
ว่า
อืมบอกเจ๊งเอามาให้
ไปลาบเหนือวะเนาะต้นไหม
ในตู้เย็น
คนนะพี่น้อง
ต้นละมันต้นต้นละมัน
อืม
เอาได้เวลาแล้วพี่น้อง
เดียดเดียด เดียดเออเอาตุงเดียวพอแล้วตุงเดียวพอแล้ว
น้อยเดียวน้อยเดียวพอ
วับ
จะได้กินสุ
นี่ให้พระเอกก่อนเลยจานนี้ครับเนี่ย
โอ้ตะวันน้ำตกกระต้มกัน
อืม
แล้วกินเขาก็ได้
มึงในก้อยพี่น้อง
ข้าวไม่ได้
ครับ
กินข้าวยัง
เดี๋ยวกินก่อน
นี่พี่น้องกันโอ้ยก้อยครับอันอาตะวันฉายลุยจาน
เอาอย่าเบะมีอีกเหรอ
ก้อยดิมีก้อยอะก้อยลองชิมดูอะการลองชิมดูชิมเลยมาดูมา
อืม
ได้กัน
สองคำสองคำเหมือนเดิม
มา
ชูรส
สองคำเหมือนเดิมแล้วจูโร
จานครับ โอ้เพิ่นลุยอย่างน้อยบัดนี้
มามามา
ต้มซุป
ใส่เข่ามาดิ
มันไถไปเลยแซ่บ
น้ำซุป มักโซดน้ำซุปตัวถ้าพี่ลองเฮ็ด
ยังไงกันอร่อยไหม
อร่อยผมนี่ชอบ
อืม
มามาได้เวลาแล้วมา
ตะวันฉายนะครับ นี่กินซอยจุ
นี่พี่ไม่ด่าใช่ไหม
ไม่ด่ากินเออไม่มีรายการนี่ครับ
คำหนึ่งคำหนึ่ง
มีสามนะเขาจะมาเขาก็ชอบมานานจะมากินทำสุกให้ด้วยครับเนี่ย
ดูกลับมาไหม
เอาลองซอยจุ
มาไหน
ซอยจุหน่อยครับ
ไปเรื่อยไปเรื่อย
ไหนพี่
ซอยจุครับ
จะไปอีกนิด
นี่เหรอ
อ่า
พอไปยังไปยัง
เนี่ย
ได้ได้
ลองเอา
เนี่ยตัวใจมา
ไปนี่ขยับเอาเบียร์ไปอีก
แจ้งนู่นไป ไปทางนู่น
ผมลำลำ
นู่นเข้าลง
อร่อยครับ พระเอกผมนะครับ มากินข้าวซอยจุต้มสุกทำสุกให้พระเอกผมนะครับ ก็ขอให้พระเอกผมนะครับทำนะครับ เอาเอาแชมป์
อืมผลงาน
ซิกบ็อกซิ่งผลงานให้ FC ติดตามทุกคนนะครับ ขอให้บักลามีสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ให้เฮาได้เป็นยอดมวยขึ้นมา ขึ้นมาอีกครับผมให้ได้แค่เบรกให้ตะวันฉายสุดยอดหนึ่งสองสามเย้นี่แหละพระเอกผมมากินข้าวน้ำมาเดี๋ยวลุยลุยลุยงานที่มากินว่ามันเป็นปีแล้วมั้งนี่กันเนี่ย
ใช่ไม่เรือ
เนาะ
กันไม่เคยเข้ามัน
ก็ใส่
นานๆกินตรงนู้นที
แล้วเขาแต่พูดถึงเขาทำก็ไม่เท่าฝีมือเราทำเองนะ
ใช่สองคำ
อะไรอร่อย แต่ถ้ามันฉายกินข้าวเหนียวเก่งนะสงสัยสิได้มีแฟนกันคน
อย่าบอกไปทั่ว
คนเขาคนอีสานบ่
ตอนนี้ตอนนี้เน้นแกงปากใต้
เอ้ยพูดอะไรบักเผา
กันแทนาคนเดียว
คืออะไรบ่
เห็นว่าหันละ
เลยคนคนแก่ชอบ
แซ่บบ่
ไอ้ลูกบอลเราแซ่บเลยหรอ
เลย
คนมีฟันเนาะ
เคี้ยวเคี้ยวไม่ได้หรอกแต่รู้เรียนรู้เรียนคนแก่เกินเลยคะแนนอะ
แซ่บอืมโอ้แต่ว่ากล้วยสิแซ่บเนาะ
กินไหมผักพริก เอาผักพริกเนี่ยไปให้หลานด้วยไหม
เนาะ แซ่บบ่
ครับ
อืมจุ่ม
แซ่บครับ
วันนี้ไม่มีใครรู้หรอโดนวิบากไอวิทย์ตกเสียเลย
สมัยพูดถึงเรื่องสมัยก่อนครับพี่น้อง
เกี่ยวไม่เป็นเลยไม่เป็น ฟังเสียงอย่างเดียวตัน
เรียนไฮโลว่าเป็นดอก
ขอให้นั่งดูก็พอนั่งนั่งดู
อืม นั่งดูว่าใครได้ไม่ได้เออแต่
นั่งดูไม่หรอ นั่งดูไม่หรอเขย่ามาแล้ว
นานๆทีจะมีโต๊ะหน่อยยี่สิบบาท
นานๆที
โต๊ะอะไรโต๊ะหกสูงเอ้ยหกต่ำ
ถ้ารอมาเลยพี่หลองเขย่าเบาว่าผมรอแล้วเต็งสี่
นี่เต็งสี่เออ
สรุปสรุปมีไหมมี
บ่เออ
มีเหรอ
บอสครับอันนี้เด้มันมันตะวันแสนมักอันนี้มักหกต่ำส่วนมากจะต้นหกต่ำมันนานๆทีอะไรจะออกว่าหกต่ำ
ไม่ใช่มันมันได้หลายต่อเลย
มาจับมาเอากลัวสุก
นั่งซูมออยู่เนี่ย
บ่าวเขามากิน
กลัวสุกด้วย
โค้ดดีกว่า
หากินสุกอยู่เดี๋ยวหาสุบอยอยู่
เบาสุกเบา
คุณเองไหม
อืม
เอามา
อืมตอกก้อยมันแซ่บมั้ง
แซ่บเลย
ต้มกับต้มกับนัว
แซ่บไปขาดได้
พอพอ
เพิ่นได้นั่งกินข้าวใกล้แต่วันสายมันคุยเอาว่าปากบ่เว้าแม่พูดเลยอื้อหือ
ล้อมล้อมขอบคุณจันเองก็ลูก
โอ้
ครับ
ยเฮ็ดไดครับโพ
จันเองกลัวให้แล้วโอ้
ด
ขอบคุณครับ
นี่คือคั่วสุกนะครับเพราะว่าเดี๋ยวให้ตะวันฉายกินสุกกินเนี่ยการลองกินสุกด้วยเนี่ย
ได้ครับ
อะครับสวัสดีครับ
เพื่อเอาใจกันดีแต่ว่า
save ไว้หน่อย save ไว้หน่อย
อย่างนี้
ไก่พูด
เบิกกันเนี่ย
เบิกต้องเบิกเอาใจอย่างนี้ต้องเบิก
เกมแล้ว
ครับ
มีเบิกแล้ว
เพราะเพราะได้ไม่คั่ว
อร่อย
อร่อยเลยทีนี้
อร่อย
ครับ
ต่อยเสร็จต่อยเสร็จสิเบิกยาคือกันมั้ง
ไม่ไม่ไม่
อ้าววันนี้นะครับ เข้าไปนั่งใกล้ตะวันฉายนะครับอาจารย์นุรักษ์เหมือนมีลางสังหรณ์จะขอยานะครับ พูดเรื่องยาก็ไม่ได้บางคนพูดอะ
ยาสุขภาพ
โอ้ยอย่าว่าตัวเว้ย
สุขภาพน้องชาย
ยาอะไรพี่
ยาฮะแข็งแล้ว
ยาสุขภาพน้องชาย
กันส่วนมากจะให้พ่อจ๋าหรือน้องพ่อจ๋าไปแบ่งกัน
ส่วนมากให้อาจารย์ไปสี่ห้ากล่อง แต่อาจารย์จะถึงมืออาจารย์แค่กล่องเดียว
อ้าว
แต่ส่วนมากจะหาหัวคิว
คือล่าสุดให้ไปสี่กล่อง
เออ
แบ่งอาจารย์เราสองกล่อง
เออ
อาจารย์ให้ให้กี่กล่องอาจารย์
ความเดียว
เอายอมรับแล้วเจ้า และและส่วนมากจะกินแต่วันอะไรวันอังคาร
อาจารย์เดือนเดียวหมดแล้วสี่เม็ดอะ
อะ
เดือนเดียวสี่เม็ดหมดแล้วอะ
โอ้โหพ่อคือหัวแต่เอ้ยติดเยี่ยมเอ้ย
ผมผมบอกสูตรอาจารย์ไปแล้วครับอาจารย์สูตรเนี้ยทีเด็ดอืมคำเดียวว่าร้องขอชีวิต
ครับ ร้องขอชีวิตปาดพูดนะ
ถ้า ตื่นเช้ามาตาเขียวตาฟ้าเนี่ยใช่เลย
พี่เทนเนี่ยวันนั้นน่ะไปนั่งนั่งดูเรื่องคุ้มน้ำมวย
ไก่พ่อจ๋า
พี่เทนกัน
อืม
ตาออกอาการเลย
ทำไมโลกมันฟ้าเหลืองวะ
โอ
ตาฟ้า
้
น้ำเปลี่ยนสี
เดี๋ยวอาจารย์กลับบ้านอาจารย์ขอมั่งนะ
พูดนะ
ไม่ใช่นี่ไอ้ต้มยำกุ้งก็เสร็จขอลูกพี่แล้วจะกลับบ้าน
อาจารย์จัดต้มยำกุ้งบ่
ไม่ เมื่อนั้น
ครับ
เมื่อนั้นจ้าเอกันพอดีเนาะเห็นไปขอยาตะวันสายเนาะ
ได้
นี่ไหมพะเยนี่นะพะเยนุรักษ์
ไม่เอา
โอ้เพิ่นบุกดีป่ะ
บุกห้องประจำอะผมก็ว่ากำลังกำลังสิถ่ายคลิปหยังกันสักอย่างแหละหรือเข้าไปห้องตะวันสายน่ะเห็นแต่ว่าหลวงกันอยู่บ่เพิ่นว่าเพิ่นย่างเข้าไปลู่ๆเข้าไป เอายาหน่อย <laughs> โอ้ยแน่นอนนี่ดีวะ
เป็นของรุ่นพี่เขาทำครับก็เลย
อืม แก่แค่ไหนหรือว่าเมาแค่ไหนก็แข็งใช่ไหมกัน
เบา
เชื่อหรอกอาจารย์เทศเราแข็งมันมือ
เส้นบาแซ่บน้ำต้มว่ะ
และเชื่อไหมวันนั้นกินข้าววันนั้น
เออ
คำแข็งโง
ใคร
นี่
รออยู่เฉยๆนั่งอยู่เฉยๆอะ
เออ เออ ก็เลยยกมือไหว้ทุกคนว่าขอตัวเด้อว่าสันว่ามันแข็งคักว่ากินยาตะวันใส
ของดีของดีของดีข้ามวันข้ามคืน
อืม โอ้สุดยอดดีว่ะ
เขามีคนคอมเมนต์ถามอยู่นะ ขอดูตัวอย่างอยู่นะ
อืม เบิ้ลนะ
ของมีสุวรรณฮะ
เฮ้ยมีสุวรรณ
มีสุวรรณมีสุวรรณของ
มีสุวรรณใช่ไหม
อืม
พี่เบิร์ดมีสุวรรณ
จำลูกไก่ชน
ของของใครนะครับ
พี่เบิร์ด
ขอให้ให้
ของพี่เบิร์ดเลยเหรอ
พี่เบิร์ดเอ่อ
ของมีสุวรรณมาเบิก
เบิร์ด
ใช่ใช่
ไก่ชน
ไก่ชน
จะได้รู้นะไปเอามาจากอันพี่เบิร์ต
เออเออ
มีสุวรรณโอ้
โอ้ลองเป็นพรีเซนเตอร์มาเลย
โอ้ย
ทดลองก่อน
ให้พ่อจ๋าซะว่า
ขนาดไก่กินไก่ยังแข็ง
พูดนะ
นี่กินอืมอืมอืม
พูดนะคน
ตัวอื่นเบาตัวนี้แรง
อย่าดบไก่ก็เป็นอย่างนี้จริง
แรงขึ้น
อย่าดบไก่อย่าดบไก่
ข้ามวันข้าม
แรงนะ
รู้สึกไม่ไหวนะกินอะไรเม็ดหนึ่ง
อ๋อถ้ากินเบียร์ปุ๊บนี่คือว่าแข็งปั๊บเลย
ไอ้ใช่เหมือนอาจารย์เล่าให้ฟังไม่รู้
โอ้ย
ผมมันตึงอยู่แล้วผมว่าผมไม่ผมไม่ตึงผมไม่เคยกินเลยนะ
อืม อืม
ผมให้จานเดียวไม่เคยกินเลย
โอ้ย คนผู้นี้นะเขาได้แฟนได้เมียไปนี่จะกลัวเมียมาก ไม่ได้กลัวแต่เป็นคนไม่พูด ถ้าเขาสั่งอะไรจะครับครับหมดนะผมพูดถูกไหม
โอ้โอ้
น่าเอาอีหลีเลยโอ้ยแต่ว่ากระตอบเตี้ยนกันว่า
แล้วเนี่ย
เออโอ้กันใช่ไหมว่าถ้ากินข้าวแบบนี้ถ้าพูดเรื่องอดีตเมียเก่านี่ตะวุฒไม่กินเลยนะ <laughs> อย่าอย่าบอกอย่าบอกเออ
ที่นั่นเรานานว่าเราที่โดน
บอกอยากบอกสักกันใช่ไหมว่า แกมีลูกน้อง แล้วลูกน้องไปทำงานที่ญี่ปุ่น
เนี่ยขนาดว่าบ่อยากเว่าเลยเนี่ย
โอ้
อ้าว
ย
พี่พี่ไม่อยากพูด
ยืนยันใช่ไหม
และทีนี้แกเอาเอาเอา
จะบอกเหรอ
เยี่ยมบอก
เอาลูกน้องรุ่นน้องเนี่ยนะเหมือนกันมีไอ้บ่าวเนี่ย
อ่าจะบอกว่า
เอาไอ้เอาไอ้บ่าวไปทำงานญี่ปุ่น
พักซื้อกันได้เอาเนาะ
แล้วเอา
รอ
แล้วทีนี้นั่งกินเหล้าด้วยกัน และทีนี้ ไอ้บ่าวเมา
รอเมียผม
ล่อเมียอย่างเนี้ย
มันรอบเมียมันเมียอาจารย์มันซี่กันเนี่ย
อ่า
เชื่อไหม
มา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 
แล้ว และ
จริงนะ
กัน
การจากนี้เพิ่งมา
เกือบบ่ทันเกือบ
จริงเหรอ
เดี๋ยวก็ได้ของ
บ่ทัน
เออ
ยานมา
อาจารย์อาจารย์ก็รู้เลยนะ
แกแกเอาลูกน้องไป
เอาไปชุบชูเลี้ยงน้องๆดัน
ซอยจุ
ที่ญี่ปุ่น
เต็มที่
เออ
เลี้ยง
อ่า
เช็ดหน้าเช็ดตาให้หมดเลย
แล้วให้เมียไปเอาน้ำเช็ดหน้าเช็ดตาให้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 ลูกน้องหน่อยสงสารว่ามันเมา
คือสงสาร สงสารน้อง
และเมียพอเช็ดไปเช็ดมาเมียก็มีอารมณ์ไปเนี่ย
ก็ลุกไป ซี่กันเลย
อาจารย์เห็นไหม
เอาล่ะ
ไม่เห็น
โอ้ย
ไม่เห็นจะพูดนะ
โอ้ยเนาะ
สัญญากันเราจะไปพูด
อะบ่บ่บ่
เออบอกบอกว่าละว่า
มันมันช้ำใจนะอาจารย์นะ
มาบ่แล้วบ่แล้ว
อาจารย์ช้ำใจนะ
เอาเลยนะไอ้ที่กู
เหรอ
เอาหน้าเหมือนนี่กลัวใช่ไหม
เออเข้ากันเวลาเมา
เว้ย มาแต่ใส่อีกนี่แม่อาจารย์
ฮะ
มาแต่ใส่
มาที่หลังมูเลย
ว่า
อย่าไปรักมาก
แป้งเดียวเราบ่เนี่ย
รัก
เฮ้ย
แป้งเดียวเราบ่
พอดีพอดี
โอ้ยเนาะ
แต่อาจารย์มันไม่หรอกมันก็แบบนี้แหละ
พูดละขึ้นพูดละขึ้น
หน้าเหมือนไอ้นิโกไงแกบอก
แต่ว่าฉลองนี่มันมันจะโดน
วันนั้นแกเมาแกฆ่าไอ้นิโกอย่างเดียวเลย
หน้าเหมือนนี่กลัว
บอกว่า
บางทีโกจะมากกว่าเลยอะ
เออ
เอา
ใช่เนาะ
ดีดีดีนี่กลัวยัง
ยัง
ดีละ
ไม่แย่มันเฉยๆแหละ
ผมก็พลาด
มาดูตั้ง
ผมไม่ใช่.
ธรรมดานะครับ
มัน
โชคพิชาถามโชคพิชาว่าใครเป็นคนทำมัน
เอาความไม่อยากว่าวะ
แชมป์โลกเจ็ดแชมป์ลูมินีนะครับไอ้โชคพิชาถามได้เลย
เออ
ผมนี่ไม่ธรรมดาแต่ผมไม่อยากทำเพราะว่า ผมอยู่แบบนี้ผมสบายใจเข้าใจไหมครับ
คอยว่าอยากเว่าบันไดเลี้ยง
แล้วแล้ว แล้วมึงว่ามึง
อ้าว
บักหวยศีลนี่สี่เมียกูนี่มึงว่ามึงดีป่ะเดี๋ยวนะ
เออ มันเกินไป
อืมคอยดู งานกูฝากให้ ทั้งเมียทั้งไอ้โซตีนี่นะ
เอา
เขาอยากแล้วผมจะร้อง
เอาละเอาละ
ท้าทุกคนนะครับประเทศไทยเนี่ยเทรนเนอร์ใครที่ว่าเก่งมาเลย
แมนแมนแมน
เพราะว่าไอ้สินเนี่ยไอ้เหี้ยกูฝากเอง
แม่ง
ก็มาสูนเลยนะ
ตะวันสายยิ้มเท่าวัน
เรื่องนี้ไม่สนใจครับ
เออฟังตะวันว่าตอนเอามันไปแล้วไปนั่งก็บ่คืน
บอกเกิดว่าคุณจะทำวะผมไม่กินเมียลูกพี่ ผมไม่กินเมียพี่
อันนี้ใหม่
คุณถ่ายมันก็สีกันแม่โคตรแม่งไอ้เหี้ย
เอาโอ้ยเข้ามาแล้วบ่อาจารย์ตอนสายหมดไม่กล่องกันนะเอาสรุปจะกินข้าวเหนียวหรือกินข้าวแกงปักใต้
ปักใต้ไม่เปิดไม่เปิด
อันน่ะ
การชี้มันจะปักใต้ได้บ้างหัน
อืม
ปักใต้ไม่เปิด
โอ้ยแก้ว
อยาก
เสร็จแล้วพี่ว่าไง
เอาเยอะๆหน่อยแล้วกัน
นี่ราคาเฮ็ดก้อยเฮ็ดหยังก็พอได้จับ
เออตัวไปตัวไปได้ไหมแป๊บนึงได้ไหม
พอได้จับนี่แหละพี่น้องนอนโอ้ยเนาะนอนบอกไงตัวนี้บ่ได้แท้ปวดปวดหมองนอนห้องบักไง
สบายว่าพี่เตียงนู่นเลยเหรอ
อ่า แตว่าก็บ่อยากพูดหยังหลายวะ <laughs> ไปกัน
หรอ
เองเฮานี่ครับ ล้างจานให้พี่ให้น้องให้ลูกให้หลานอีก
ฝากไว้
ไปได้จานเด้อ
ครับผม